รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ตไนน์จำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
คลอนทอนไป
K-Farm
เราไม่กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมงถึงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณททบห้าแห่งนี้เราพบกันในช่วงเวลาดีๆกับ K-Farm K-Farm วันนี้ขอพาท่านผู้ชมล่องใต้ไปที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล วิทยาลัยแห่งนี้ส่งนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมประชุมวิชาการระดับชาติสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทุกครั้ง และในการประชุมทุกครั้งก็จะมีการประกวดประขันทักษะทางวิชาการหนึ่งในการประกวดนั้นคือการประกวดไก่สวยงามอย่างที่อยู่ในมือผมที่สำคัญวิทยาลัยแห่งนี้ครั้งหนึ่งเคยรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ พระองค์ท่านเสด็จที่นี่เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับพระสงฆ์นิกรของจังหวัดสตูลรวมไปถึงบุคลากรของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลเรื่องราวของวิทยาลัยแห่งนี้จะเป็นอย่างไรเชิญรับชมครับ
ครับผมวิชัยสังคมณี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล วิทยาลัยแห่งนี้ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ พื้นที่มีทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ไร่ มีฟาร์มที่สำคัญคือฟาร์มปาล์มน้ำมัน สี่ร้อย ไร่ ฟาร์มยางพารา สองร้อย ไร่ ฟาร์มไข่ไก่ ฟาร์มสุกร ฟาร์มประมง แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นอ่างเก็บน้ำ มีพื้นที่กักเก็บน้ำประมาณ แปด ล้านลูกบาศก์เมตร วิทยาลัยได้เปิดสอนในหลักสูตรเฉพาะทางเฉพาะสายเกษตรเท่านั้น ในระดับ ปวช ปวส และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ในสาขาวิชาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สาขาพืชศาสตร์ สาขาสัตวศาสตร์ สาขาเกษตรศาสตร์ สาขาอุตสาหกรรมการเกษตร และสาขาช่างกลเกษตร จุดเด่นของวิทยาลัยแห่งนี้คือสาขาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ โดยได้พัฒนา ฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้เป็นสมาร์ทฟาร์ม ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไป รวมทั้งเป็นแหล่งรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียนนักศึกษา เป็นธุรกิจงานฟาร์ม สอดคล้องกับคำขวัญที่ว่า เรียนเกษตรสตูลต้องได้วุฒิได้เงิน ได้งาน ได้ฝึกประสบการณ์โกอินเตอร์ ความภาคภูมิใจของพวกเราคือ เป็นสถาบันชั้นนำที่ผลิตและพัฒนากำลังคนด้านเกษตรกรรม ที่มีคุณภาพและมีความชำนาญในวิชาชีพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป
พื้นฐานสำคัญของภาคเกษตรอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี รวมไปถึงวิทยาลัยประมงทั้ง สี่สิบเจ็ด แห่ง พื้นฐานนี้คือพื้นฐานของประเทศ คำตอบของประเทศจึงอยู่ในวิทยาลัยเกษตรและวิทยาลัยประมง พบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ งานเชื่อมต้องยาวาต้า เอส สิบสาม เชื่อมง่ายสบายช่าง การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี รวมไปถึงวิทยาลัยประมงทั้ง สี่สิบเจ็ด แห่งในยุค New Normal โควิด สิบเก้า วันนี้เราใช้เทคโนโลยีในการดูแลนักเรียนนักศึกษา เทคโนโลยีเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อความปลอดภัยของวิทยาลัย เพราะที่นี่ต้องเป็น Safety College ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในแผนกวิชาประมงของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล แยกการฝึกนักเรียนนักศึกษาเป็นสองลักษณะ อย่างแรกเป็นเรื่องของสัตว์น้ำที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจนำมาใช้ในการแปรรูปอาหาร อีกอย่างหนึ่งคือปลาสวยงามหรือสัตว์น้ำสวยงาม สองอย่างใช้เทคโนโลยีในการจัดกระบวนการเรียนการสอน ที่นี่จึงเหมาะสมอย่างยิ่งที่เราจะพูดถึงเรื่องของ Modern College ด้านการประมง เชิญรับชมครับ
จุดเริ่มต้นในการแปรรูปปลาหมอคือในในส่วนตัวที่สัมผัสกับเด็กมา ยี่สิบ กว่าปี เรารู้ว่าจุดด้อยของเด็กอาชีวะ โดยเฉพาะเด็กเกษตรเนี่ยเขาสามารถผลิตได้ แล้วก็ผลิตได้ดีด้วย แต่จุดด้อยของพวกเขาก็คือการ การที่จะเอามาแปรรูปแล้วก็เอาไปจำหน่ายเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าผลผลิต อันนี้เป็นจุดสำคัญของ เอ่อเกี่ยวกับอาชีพทางด้านการเกษตรนะคะ ถ้าเราสามารถแปรรูปได้เนี่ยเป็นการเพิ่มมูลค่าได้กำไรมากกว่าที่เขาเป็นผู้ผลิตอย่างเดียว แล้วก็ขายสู่พ่อค้าคนกลางค่ะ อันนั้นคือจุดเริ่มต้น แล้วก็ ตอนนี้พยายามที่จะให้เด็กฝึกทักษะในสาขาวิชาที่เขาเรียน คือเด็กประมงเนี่ยจบออกไปต้องเลี้ยงปลาได้ ต้องจำหน่ายได้ แล้วต้องมีวิธีการในการเอาผลผลิตที่เขาผลิตขึ้นมาไปแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตค่ะ เขาถึงจะอยู่ได้ณตอนนี้ เพราะนั้นปลาหมอตอนนี้เกษตรกรที่จะอยู่ได้เนี่ยเขาต้องรู้จักวิธีการในการเจาะตลาด ส่วนมากแล้วตอนนี้แถวนครแต่ก่อนเลี้ยงเยอะ แต่ตอนนี้เกษตรกรอยู่ไม่ค่อยได้ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาผลผลิตมาขายเองได้ ต้องส่งพ่อค้าคนกลาง ทีนี้การกำหนดราคาอยู่ที่พ่อค้าคนกลางอย่างเดียว สุดท้ายเขาก็ค่อยทยอยปิดตัวลงไปค่ะ นั้นพี่ก็เลยมองว่าถ้าเด็กของเราอ่ะมีความรู้เรื่องตลาดและการแปรรูป อันนี้จะเป็นจุดเด่นที่จะส่งเสริมให้เขาออกไปประกอบอาชีพได้ เลี้ยงตัวเองได้ค่ะ วิธีการแปรรูปมันมีขั้นตอนง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือปกติแล้วอ่ะเด็กเขาจะไปลากปลาจากบ่อเอามาพักไว้หนึ่งคืนก่อนอย่างน้อย อันนี้สำคัญเลยต้องมาพักนะคะ เพราะว่า เพื่อต้องการที่จะลดกลิ่นสาบโคลน พักแล้วก็เปิดน้ำไหลผ่านตลอดเลยค่ะ หลังจากนั้นเด็กก็จะเอามาชำแหละชำแหละขั้นตอนของเขาก็คือตัดครีบทั้งหมดขอดเกล็ดแล้วก็ผ่าหลังตัดหัวปลาออก จากนั้นเขาก็จะเอามาหมักด้วยซีอิ๊วขาวกับเกลือเป็นส่วนผสม แล้วก็หมักไว้หนึ่งคืน จากนั้นก็เอาไปตากแดดหนึ่งแดดค่ะ แล้วก็เอามาแปรรูปโดยการซีลสูญญากาศ บรรจุแพ็คละสองตัว จากการที่เขาได้ทำคิดต้นทุนกำไรแล้ว เขาตั้งราคาไว้ที่ตัวละห้าสิบบาท ดังนั้นขายแพ็คละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เกี่ยวกับคุณค่าทางอาหารจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ลดลงมากนะคะ แต่ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายที่จะให้ผู้บริโภคเขามี ตัวเลือก เพราะบางคนเนี่ยปลาน้ำจืดบางคนไม่ทานเลย เพราะว่ามันมีกลิ่นคาว เพราะนั้นถ้าเราเอามาแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวเนี่ยมันจะลดกลิ่นคาวลงได้ ก็จะทำให้เป็นตัวเลือกกับผู้บริโภคอีกอย่างหนึ่งที่เป็นช่องทางให้เราจำหน่ายได้มากขึ้นแปรรูปตอนนี้ที่ให้นักเรียนทำเป็นธุรกิจของเขาจริงๆมีตัวเดียวคือปลาหมอแดดเดียว แต่ว่าอนาคตต่อไปเนี่ยจะทำเป็นปลาส้มปลาล้าเป็นปลาล้าใต้นะคะที่มันคล้ายๆปลาดุกล้าคือมันจะออกรสหวานเค็มแล้วเนื้อปลาหมอมันจะดีปลาดีกว่าปลาชนิดอื่นตรงที่มันมีความมันอันนั้นคืออนาคตจะทำอีกสองตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ
ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล มีหลักสูตรมากมายหลายหลักสูตรหนึ่งในนั้นคือหลักสูตรภาคสมทบให้กับผู้ที่มีอายุเกินเกณฑ์แล้วมาเรียนที่นี่ศิษย์เก่าหนึ่งท่านที่มีความสามารถและเป็นเพชรเม็ดงามของที่นี่คือคุณสุรชัยสมันตรัตน์มาเรียนปวสภาคสมทบ คนสตูลเรียกขานคนคนนี้ว่าเป็นแม็กไกเวอร์ของสตูลคิดค้นเทคโนโลยีนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์แบบไทยๆมากมายเพื่อมาสนับสนุนงานด้านการเกษตรเรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมในช่วงเพชรเกษตรครับ
สวัสดีค่ะ มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้มู่เดินทางมาที่จังหวัดสตูลค่ะ เมืองสะอาดสงบ ธรรมชาติบริสุทธิ์ค่ะ มู่มาอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลค่ะ อยู่กับศิษย์เก่า ภาคสมทบ คุณสุริชัยสมันตรัตน์หรือลุงติ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับลุงติ่งกันค่ะว่าได้มามีโอกาสมาเรียนภาคสมทบที่วิทยาลัยแห่งนี้ได้ยังไง สวัสดีค่ะลุงติ่ง
สวัสดีครับ
ลุงติ่งช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้จักหน่อยค่ะ
ผมชื่อสุรชัยสมันตรัตน์ครับปัจจุบันอายุเกือบเจ็ดสิบแล้วครับอีกนิดเดียวเจ็ดสิบแล้วนะครับตอนที่ผมมาเรียนที่วิทยาลัยเกษตรนี่อายุประมาณห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
เป็นภาคสมทบซึ่งเขาเปิดโอกาสให้ บุคคลภายนอกที่รักการเกษตรและก็
ค่ะ
แล้วทำงานราชการอยู่แล้วได้มาเรียนเพิ่มเติมในสาขาที่ตัวเองเข้าไปทำงานนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมนั้นบังเอิญตอนนั้นไปเป็นไปเป็นครูสอนแพทย์แผนไทย
ค่ะ
มารู้จักกับอาจารย์ท่านเกษตรที่ท่านไปเรียนทีนี้บังเอิญว่าผมนั้น อาชีพเดิมเป็นครูเป็นครูอยู่หกปีครับแล้วก็
ค่ะ
ตอนนั้นคุณพ่อเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่เนื้อไก่ไข่พอคุณพ่อเสียผมก็รับช่วงต่อลาออกจากครูมานะครับแล้วก็ทำงานงานไปเรื่อยเปลี่ยนงานไปเรื่อยครับแล้วแต่งานไหนที่เหมาะสมทำให้เรามีประสบการณ์เยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วตอนหลังผมไปทำสวนสตอ
ค่ะ
ก่อนที่ผมจะทำสวนสตอเนี่ยผมไปมหาวิทยาลัยเกษตรเจ็ดครั้งนะครับไปหาท่านอาจารย์ดีพร้อมชัยวงศ์เกียรติผมไปหาเพื่อจะหาข้อมูลในการที่เราจะทำสวนสตอเราจะต้องรู้ให้จริงว่าธรรมชาติของสตอเป็นอย่างไรอย่าไปทำตามกระแสเพราะเขาบอกไอ้นั่นดีทำสุดท้ายมันก็จะไม่จะจะล้มเหลว
ค่ะ ค่ะ แล้วตัดสินใจมาเรียนภาคสมทบที่วิทยาลัยเกษตรแห่งนี้ได้ยังไง
เอา มาเนื่องจากว่าสนิทกับอาจารย์ท่านหนึ่งท่านไปเรียนแพทย์แผนไทยด้วย
ค่ะ
ท่านก็ชวนท่านบอกว่าไอ้การที่เราเรียนแพทย์แผนไทยนี่มันก็เกี่ยวกับสมุนไพรซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องพืชถ้าเรามาเรียนเกี่ยวกับพืชเพิ่มเติมเราก็สามารถจะไปดูแลเรื่องสมุนไพรได้ดีขึ้นผมก็ตัดสินใจมาเรียนครับ
ค่ะ แล้วตอนมาเรียนหลักสูตรภาคสมทบเนี่ยเขาเรียนปกติกว่า
เรียนเขาเรียนเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อเรียนเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เรียนเสาร์อาทิตย์ครับแต่ว่ามันเวลามันจะมากขึ้นเป็นสามปีนะครับสามปีก็ทำไปเรียนไปเป็นภาคปฏิบัติซะมากเขาเน้นภาคปฏิบัติทฤษฎีบ้าง
ค่ะ เขาสอนอะไรบ้างคะตอนนั้นในภาคสมทบ
เอ่อ ส่วนเพาะเห็ดปลูกผักนะครับดูแลต้นไม้แก้ปัญหาการขยายพันธุ์พืช
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยครับที่เกี่ยวกับพืชที่เราสนใจเราเราบอกว่าเรามาสนใจเรื่องพืชศาสตร์เราไม่ได้สนใจเรื่องสัตวศาสตร์นะครับแต่ก็ต้องมาเรียนด้วยเลี้ยงปลาอะไรก็ต้องมาเรียนครับดูแลแต่ไม่เน้นไปเน้นเรื่องพืช
แล้วพอเรียนได้องค์ความรู้ภาคสมทบแล้วได้นำองค์ความรู้เนี่ยไปช่วยในการทำงานยังไง
มันเป็นอย่างนี้ครับพอผมจบปั๊บเนี่ยบังเอิญผมรู้จักกับท่านผอ.นำชัยกิจนานันทกุลท่านเป็นผอ.วิทยาลัยชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันท่านเป็นผอ.สถาบันแล้วครับท่านไปเชิญชวนผมที่บ้านให้มาช่วยช่วยสอนชาวบ้านให้กับวิทยาลัยชุมชนผมสอนมาสิบสองปีแล้วครับสอนเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรการเพาะเห็ดนางฟ้าเพาะเห็ดฟางด้วยทลายปาล์มการขยายพันธุ์พืชร้อนวิชาจบมาแล้วก็
ค่ะ
มีโอกาสก็เลยรับปากเลยท่านเลยตอนนี้ผมสอนมาสิบสองปีนะครับ
อืม อืม
ที่อะไรชุมชน
แล้วคุณลุงติ่งเนี่ยมีเทคนิคในการสอนให้ชาวบ้านเข้าใจในถ่ายทอดยังไงคะ
ตอนแรกผมแค่ไปเรียนแต่พอท่านอาจารย์ที่สอนท่านเห็นแววผมว่าผม
อืม
สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้สูงอายุได้เขาเข้าใจได้ง่ายแกก็เลยเชิญให้ผมสอนยกตัวอย่างเช่นว่าหมอพื้นบ้านที่มาเรียนเนี่ยนะครับอายุหกสิบกว่าห้าสิบกว่าสอนวันอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้ามาถามตอบตอบไม่ได้แล้วผมก็เลยแต่งเป็นบทกลอนเป็นมหนังมโนลาหนังตะลุงให้เขาเช่นยาลดฝาดสมานแผลแก้ท้องร่วงบิดทั้งปวงแก้ได้ไม่กังขาอุจจาระธาตุพิการไม่นำพาแผลเปื่อยทากัดเนื้อร้ายได้ผลดีพอไปยาลดขมแล้วก็ว่าไปอีกยาลดหวานเราก็ว่าเป็นโกนทำให้ผู้สูงอายุนั้นเขาสามารถจะจำได้อาทิตย์หน้าเขามาปั๊บพอเราเริ่มต้นปั๊บไอ้ลูกคู่ก็เพิ่มเลย
ค่ะ ค่ะ เทคนิค อืม อ๋อค่ะ
พอไปสอบก็นึกออก
เทคนิคของคุณลุงเนี่ยสอนให้ชาวบ้านเข้าใจโดยการเป็นท่องเป็นบทกลอนอ๋อสุดยอด
บทก่อนในในกรณีที่เป็นเรื่องยานะครับมันยาก
ค่ะค่ะ นอกจากนี้เอ่ออยากให้คุณลุงพูดถึงความภาคภูมิใจเอ่อ
ความภาคภูมิใจของผมมีอยู่สองประเด็น
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งภาคภูมิใจในการสอนอาชีพเขาเอาไปประกอบอาชีพ
ค่ะ
ได้ตกถึงลูกถึงหลานเช่นการเพาะเห็ดเขาไปทำฟาร์มเห็ดครับมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเข้าไปในหมู่บ้านเขายกกระสอบเงาะมาให้ผมกระสอบหนึ่งผมบอกว่าโอ้ยกะอย่าเอามาผมเยอะๆเลยกินไม่หมดครูกินหมดอยู่แล้วแต่ที่ครูให้หนูหนูกินไม่หมดหนูลูกหนูเป็นเป็นอาชีพนี่คือสิ่งที่เราภูมิใจ
ค่ะ อืม ใจ อยากให้ลุงติ่งเนี่ย พูดแนะนำเกษตรกรที่มาเรียนรู้กับลุงติ่งเนี่ย มีวิธีการเทคนิคยังไงที่จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแพทย์แผนไทยเรื่องการทำการเกษตรอยากให้ลุงติ่งแนะนำหน่อยค่ะ
คืออยากจะบอกเกษตรกรโดยทั่วไปว่าเราอย่าไปทำตามแฟชั่นนะครับต้องมีความคิดของตัวเองบ้างอย่าไปหลงเพราะเขาบอกว่าปลูกลองกองได้ดีปลูกลองกองกันทั้งเมืองหรอกพอมันถูกมันก็ไม่รู้จะขายตรงไหนพยายามเอาพืชธรรมชาติที่มันต้นทุนต่ำนะครับ
ค่ะ ค่ะสุดยอดเลยค่ะได้ช่วยเหลือเกษตรกรวันนี้ก็ขอขอบคุณที่คุณลุงสละเวลานะคะมาพูดคุยในรายการขอบคุณมากค่ะ
ดีครับ
ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการเพชรเกษตรที่ติดตามรายการเรามาตลอดจะทราบได้ว่าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทุกครั้งที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเปิดการประชุมระดับชาติสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในทุกที่พระองค์ท่านทรงปลูกต้นไม้นั่นคือพระราชดำริที่จะทำให้แผ่นดินผืนนี้มีความอุดมสมบูรณ์มีป่าให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้กูรูเกษตรของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลภาคภูมิใจที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับปราชญ์เรื่องป่าเป็นการเฉพาะ นั่นคือคุณบรรหารวัตธรรม กูรูเกษตรเรื่องป่าเชิญรับชมเรื่องราวของท่านครับ
เกษตรในป่าเนี่ยครับ ตอนเด็กๆเนี่ยผมก็เป็นคนในพื้นที่เนี่ยอยู่พื้นที่ควนกะหลงเนี่ยตั้งแต่เป็นป่าจนกระทั่งมีการจัดสรรที่ดินให้ ราษฎรเข้ามาทำมาหากินก็มีการบุกเบิกบางส่วนก็ทำเกษตรวิถีใหม่ก็ล้มเหลวแต่ผมมาดูแล้วว่า ธรรมชาติที่นี่สอนให้เรารู้จักเอาตัวรอดและธรรมชาติเนี่ยจะเลี้ยงเรามาตลอดนั่นคือทางนี่คือทางรอดประกอบกับ ผมมาดูในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยในโครงการราชดำริต่างๆเนี่ยที่จริงแล้ว มันเป็นต้นแบบมันก็มาจากป่าครับ ก็ลองมาเอามาต่อยอดทำดู ก็ตอบโจทย์ว่า ลักษณะเป็นการทำเกษตรที่ต้นทุนต่ำนะทำแล้วทำแล้วมันมีกำไรเริ่มต้นก็จากการสังเกตนะครับ สังเกตในเรื่องของฤดูกาลเรื่องของฝนฟ้าอากาศเรื่องของสภาพพื้นที่ การเกษตรเนี่ยมันไม่ได้จากธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวกำหนดไม่ใช่เราเป็นคนสร้างธรรมชาติสร้างเราก็อาศัยธรรมชาติมาเป็นครูผมขึ้นไปไปไปบนป่าเนี่ยผมยังรู้ว่าต้นไม้นี้มันออกดอกเดือนไหนออกผลผลิตเดือนไหน รูปแบบของของของการจัดการนะครับเริ่มตั้งแต่ให้ให้รู้จักดินรู้จักธรรมชาติ ของของพันไม้ก่อนหนึ่งรู้ชนิดไม้นะรู้นิสัยใจคอเขา สภาพอากาศ ทีนี้ เมื่อมันเป็นอย่างนี้การสร้าง สิ่งแวดล้อมให้มันสมดุล นะในเรื่องร่มเงาบางทีเราไม่ต้องไปทำโรงเรือนที่เป็นลักษณะเป็นกรีนเฮาส์อะไรไม่ไม่ต้อง ต้นไม้มันก็มีอยู่ในป่าเนี่ย ถ้าคนเดินในป่าจะรู้ว่าป่ามันเป็นอย่างไรให้อะไรบ้างความรู้สึกเนี่ย มันมันจะบอก ป่าเนี่ยมันมีตั้งแต่ป่าเบญจพรรณป่าพรุป่าชายเลนนะลักษณะแล้วเราจะเลือกป่าแบบไหนล่ะบ้านเราอ่ะมันสภาพมันเป็นยังไงพื้นที่เป็นควนเขาพื้นที่เป็นลุ่มน้ำพื้นที่ที่มันเป็นพรุ ดินเปรี้ยวดินเค็มอะไรเนี่ย เราก็เลือกว่าเราถนัดอย่างอย่างไหนแล้วก็ไปดูของจริงของจริงมันเป็นยังไง เราจะไปสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดไม่ได้ เอาธรรมชาติที่มันมีอยู่เป็นทุนแล้วก็มาไปทำตรงนั้นแหละ เขาเรียกว่าทำการเกษตรต้นทุนต่ำการทำเกษตรแบบแบบธรรมชาติเนี่ยนะ มันเป็นชีวิตที่เรียบง่ายเราอยู่โดยไม่ต้องไปปรุงแต่ง ไม่ต้องไปติดตำรา ถ้าเราไปเรียนไปท่องมาซึ่งเป็นตำราบางทีก็ ก็ไม่รู้ใครเขียนไม่รู้แปลมาจากไหนกี่สถาบันนะ ต้นแบบมันมันไม่ใช่เมืองไทยก็มีนะยังเป็นหนังสือตำราก็แปลมาแต่นี่เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราอะ การทำเกษตรแบบนี้นะ เมื่อธรรมชาติมันเปลี่ยน มนุษย์เนี่ยเป็นตัวที่เปลี่ยนได้เร็วกว่าธรรมชาติถ้าเขาเปลี่ยนตรงนี้ได้เราสมองเราต้องคิดตามเราก็ต้องเปลี่ยนแต่เปลี่ยนการเปลี่ยนเนี่ย มันต้องเปลี่ยนให้มันสอดคล้องต้องกัน มันเป็นองค์ความรู้ที่จะมีการซึมซับมันมีคิดอะไรที่ได้แปลกๆเยอะๆที่คนอื่นเขาเขาคิดอะไรบางคนเขาไม่ได้ทำแต่ถ้าเราคิดแล้วทำ เราทำทีละเล็กทีละน้อยไม่ได้วันนี้เอาทำไมทำก่อน มีปัญหาแล้วก็แก้ ใช้ธรรมชาติเป็นทุนใช้ ภูมิปัญญามาเป็นทุนในการทำการเกษตรครับ
ป่าคือชีวิต พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ มีพระราชดำริและมีพระราชปณิธานเรื่องป่าให้กับบ้านเมืองของเรา สาระดีๆ จากคุณบรรหารวัตธรรมได้นำเสนอท่านแล้ว พักสักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจครับ งานเชื่อมต้องยาวาต้า เอส สิบสาม เชื่อมง่ายสบายช่าง
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดน่ะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
เอช ไอ พี ทั้งนั้นไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี เอช ไอ พี ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง เอช ไอ พี โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สนับสนุนโดย เอช ไอ พี เครื่องวัดอุณหภูมิ เค สาม ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
ในการจัดการศึกษาของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี รวมไปถึงวิทยาลัยประมงในแต่ละภูมิภาคมีความเด่นด้อยแตกต่างกัน ในพื้นที่ภาคใต้จุดเน้นของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี รวมไปถึงวิทยาลัยประมง เน้นในเรื่องของการประมงเป็นหลัก ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล เรื่องประมงเป็นจุดเด่นของวิทยาลัยแห่งนี้ ร้อยแปดนวัตกรรมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมจุดเด่นนั้น เชิญท่านรับชมครับ
ในชั้นปีที่สองของหลักสูตรปวสเนี่ยจะมีวิชาหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบก็คือวิชาโครงการจบนะครับซึ่งโครงการจบเนี่ยจะต้องคิดค้นหรือวิจัยอะไรขึ้นมาหนึ่งอย่างนะครับซึ่งผมเนี่ยได้ทำการสำรวจภายในแผนกวิชาของตนเองว่าจุดไหนที่มันยังมีปัญหาอยู่นะครับจึงค้นพบว่าในปัจจุบันเนี่ย ในโรงเพาะฟักของเราเนี่ยกำลังกำจัดตะกอนด้วยวิธีการลักน้ำซึ่ง มันมีผลทางด้านเวลาแล้วก็สุขภาพของผู้ที่ทำการลักน้ำครับจึง คิดค้นและประดิษฐ์เครื่องดูดขี้ปลาขึ้นมาครับระบบของมันนี้นะครับ เราจะ ใช้การชาร์จพลังงานด้วยโซลาร์เซลล์ครับซึ่งไอโซลาร์เซลล์เนี่ย จะเก็บพลังงานไปไว้ในถ่านไอออนลิเธียมซึ่งการทำงานของมันเนี่ย จะ ดูด ตะกอนจากก้นบ่อหลักการทำงานของเครื่องนี้นะครับมอเตอร์จะส่งกำลังไปยัง แกนเพลาแล้วก็ส่งไปที่ใบพัดด้านล่างนะครับเครื่องก็จะทำการดูดตะกอนที่อยู่ด้านล่างขึ้นส่งน้ำขึ้นมาครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบเครื่องนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่หาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่อ พี วี ซี ขนาดต่างๆเครื่องมอเตอร์กำลังหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ สามสิบ วัตต์ แล้วก็ถ่านไอออนลิเธียมนะครับแล้วก็ด้ามจับของมันเนี่ยก็จะเป็นก้านของไม้ถูพื้นครับคือหลักการดูดมันเนี่ยก็มันทำงานคล้ายกับเครื่องดูดฝุ่นครับเพราะว่ามันจะดูดจับตะกอนที่อยู่ก้นบ่อนะครับให้หมดเลยครับในปัจจุบันเนี่ยก็ก็มีอยู่หลายยี่ห้อหลายอย่างที่เขาขายอยู่ในทำท้องตลาดนะครับแต่ว่าของเขาเนี่ยคือคือมันจะดูดน้ำเยอะเกินไปนะครับเราก็เลยปรับเปลี่ยนมาใช้มอเตอร์แรงสามสิบวัตต์นะครับเพื่อที่จะ ดูดน้ำให้ช้าลงแต่ได้ตะกอนเยอะขึ้นครับผลการทดลองการใช้งานนะครับในภาคสนามนะครับปรากฏว่าเราประเมินไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการใช้งานจริงไม่ว่าจะเป็นในโรงเพาะฟักของวิทยาลัยหรือที่ฟาร์มของเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มปลาถือว่าทำงานได้ดีครับตอบโจทย์กับเกษตรกรผู้เพาะพันธุ์ปลามากครับ
น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในงานภาคการเกษตร ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลแห่งนี้มีต้นทุนน้ำในการฝึกนักเรียนนักศึกษาโดยเฉพาะต้นทุนในการฝึกบุคลากรด้านการประมงนี่คือสาระดีๆที่ท่านผู้ชมได้รับจากรายการ K-Farm ในวันนี้ K-Farm วันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเราที่สำคัญท่านยังสามารถติดตามเราผ่านเพจดร.สุภชัยศรีล่าและ YouTube ช่อง K-Farm TV วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า เอช ไอ พี Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด สอง เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หนึ่ง แปด หก แปด หก อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนมโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
สาดเป็นสายพรายพริ้วเที่ยวทุ่ง แดดทอรุ้งอารามตา